รู้ทันทุกกลโกงออนไลน์ รู้ทันภัยที่ปลายนิ้ว ช่วงเตือนภัยไซเบอร์
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะช่วงของเตือนภัยไซเบอร์ในรายการเช็คอินถิ่นอีสานใต้สำนักประชาสัมพันธ์เขต2นะคะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วก็ฤดูแล้งกันแบบเต็มตัวแล้วก็จะมีมิจฉาชีพที่มาแบบมุกหากินกับฤดูกาลก็มีนะคะทางการประปาส่วนภูมิภาคหรือว่ากปภ.เนี่ยได้เตือนภัยสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะช่วงนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาคส่ง SMS ค่ะแจ้งบอกว่าจะให้เงินชดเชยช่วยเหลือภัยแล้งนี่เป็นไงล่ะเข้ากับสถานการณ์
อืม
<laughs> เห็นว่าอากาศช่วงนี้เป็นแบบเหมือนกับว่าทั้งร้อนทั้งแล้งเนาะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรเองก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนก็อาศัยช่องโหว่นี้นะคะมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะได้รับค่าชดเชยภัยแล้งนะให้กดเข้าไปนะคะ
ค่ะ ร้อน ทั้งแล้งใช่ค่ะ
เตือนเรื่องนี้นะคะอย่ากดลิงก์ที่แนบมาโดยเด็ดขาดป้องกันการตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะเพราะจะถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ทำให้สูญเสียเงิน แล้วก็ยืนยันนะคะทางการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยไม่มีนโยบายดังกล่าวนี้ค่ะ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยนะคะให้โทรสอบถามได้ที่ call center นะคะหรือว่าสายด่วนของ PWA Contact Center สายด่วน 1662 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางการประปาส่วนภูมิภาคนายจักรพงษ์คำจันทร์รองผู้ว่าการปฏิบัติการ2รักษาการแทนผู้ว่าการกปภ.เปิดเผยว่าขณะนี้นะคะมีประชาชนจำนวนมากได้รับข้อความสั้นหรือว่า SMS จากมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นกปภ.แจ้งนโยบายให้เงินชดเชยช่วยเหลือภัยแล้งพร้อมแนบลิงก์เว็บไซต์ปลอมนะคะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการเพิ่มเพื่อนผ่านแอปพลิเคชัน LINE หากหลงเชื่อกดลิงก์เพิ่มเพื่อนอาจตกเป็นเหยื่อถูกมิจฉาชีพส่งข้อความมาหลอกลวงแล้วก็ให้ข้อมูลส่วนตัวไปแล้วก็นำไปทำธุรกรรมทางการเงินค่ะทำให้เหยื่อนะคะสูญเสียเงินค่ะโดยทางกปภ.นะคะไม่มีนโยบายให้เงินช่วยเหลือภัยแล้งดังนั้นนะคะขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังเมื่อได้รับ SMS จากหน่วยงานภาครัฐอย่าเพิ่งเชื่อและอย่ากดลิงก์ที่ส่งมากับ SMS ทันทีควรตรวจสอบแหล่งที่มาของ SMS จากหน่วยงานนั้นๆโดยตรงค่ะหากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็น SMS ปลอมก็ควรลบข้อความทิ้งทันที
ค่ะจะเห็นว่าวิธีการหลอกลวงของมิจฉาชีพเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะคะเพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเนี่ยทางการประปาส่วนภูมิภาคแนะนำให้พี่น้องประชาชนใช้บริการออนไลน์ค่ะมีเว็บไซต์กปภ.นะคะ www.pwa.
.co.th นะคะ โทรสายด่วน 1662 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าแอปพลิเคชัน การประปานี้นะคะ สามารถจ่ายค่าน้ำแล้วก็ทำอะไรได้อีก
แล้วก็มีตรวจสอบค่าน้ำแจ้งท่อแตกรั่วได้ด้วยค่ะแล้วที่สำคัญนะคะทางการประปาส่วนภูมิภาคก็จะมีการแจ้งเตือนมาอยู่แล้วผ่านทาง LINE Official ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือน ไม่กดลิงก์เพราะว่าเนี่ยนโยบายช่วยเหลือภัยแล้งหลังคาเรือนละ5,000 บาทต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ไม่มีอย่าไปหลงเชื่อนะคะ
ค่ะอะไรที่แบบเขาจะให้เงินเราง่ายๆอะค่ะคุณผู้ฟังอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะคะยิ่งโดยเฉพาะอะไร 5,000 บาทให้กดลิงก์ให้อะไรเงี้ยแล้วก็มันมีอีกอย่างนึงทางการประปาเขาแจ้งมาเหมือนกันว่าบางทีก็ แกล้งโทรมาบอกว่าเราเนี่ยจ่ายค่าน้ำประปาเกินใช่ไหม
อืม
แบบสมมุติว่าค่าน้ำประปาเดือนนี้100แล้วเขาก็มาอ้างว่าเราเนี่ยจ่ายไป200ซึ่งถ้าเจอกรณีแบบนี้นะคะการประปาบอกว่าไม่มีแนวนโยบายในการคืนเงินนะสมมุติเราจ่ายเกินเนี่ยเงินที่อยู่ในระบบก็จะทบไปเดือนหน้าหมายความว่า100นั้นก็จะเป็นค่าน้ำประปาเดือนหน้า
อืม อ๋อ
นะคะเขาจะไม่มาขอข้อมูลส่วนตัวเลขบัญชีอะไรจากคุณผู้ฟังเด็ดขาดแต่ว่าทางที่ดีนะคะเนื่องจากว่าหน่วยงานรัฐตอนนี้โดนแอบอ้างเยอะมาก
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราก็คุยถึงเรื่องของกฟผ.เนาะการไฟฟ้านะคะการประปาแล้วก็หน่วยงานรัฐอื่นๆเนี่ยโดนแอบอ้างเยอะมากใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม สรรพสามิตใช่ค่ะ
เวลาที่คุณผู้ฟังได้ข่าวจากหน่วยงานไหนเนี่ยนะคะถ้าไม่แน่ใจ อย่าเพิ่งทำอะไรให้โทรกลับไปที่สายด่วนของหน่วยงานนั้นก่อนนะคะโทรกลับไปถามก่อนว่ามีเรื่องนี้ไหมหรือถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์เนี่ย ก็โทรไปบอกได้เหมือนกันโทรไปที่สายด่วนว่าสมมุติโทรไปการประปาเนาะ
อืม
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เขาก็จะได้ออกข่าวมาแจ้งเตือนคนอื่นๆก็ถือว่าเป็นวิทยาทานนะคะในการที่จะแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนคนอื่นเนี่ยไม่ต้องหลงกลมิจฉาชีพนะคะอันนี้ก็ฝากกันเอาไว้ด้วยค่ะ